สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราก็มาเรียนเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ในบทนี้นะคะก็ จะมาเรียนรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ นักเรียนมีวิธีการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้ปลอดภัย เรามาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่า อันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตจะต้องมีความระมัดระวังอยู่เสมอ หากปราศจากความระมัดระวังอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานนั่นก็คือตัวเรานั่นเองเด็กๆ โดยอันตรายที่เกิดขึ้นจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีดังนี้นะคะ 1. การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม ข้อมูลที่เป็นเท็จ ข้อมูลที่ไม่เป็นจริง ข้อมูลที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายหรือเสียชื่อเสียง ภาพโป๊ ภาพอนาจาร คลิปวิดีโอ คลิปแกล้งเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การล่อลวงเยาวชนค่ะ เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับการพูดคุยในโปรแกรมสนทนาผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่ เช่น แอปหาคู่ Facebook หรือ LINE ที่เราคุยกับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ ต่อมาค่ะ การล่อลวงแบบฟิชชิ่งนะคะ เป็นการส่งวิดีโอหรือส่งเว็บไซต์นี่แหละมาหาเรา แล้วก็มาหลอกให้เราลงชื่อเข้าใช้ หลอกชื่อ หลอกที่อยู่ หลอกเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าส่งอีเมลมาหาเราหรือส่งข้อความมาหาเราว่า ท่านเป็นผู้โชคดีได้รับเงิน 100,000 บาท พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเขาให้เรากรอกอะไรบ้าง กรอกชื่อกรอกเลขบัตรประชาชน กรอกที่อยู่ของเรานั่นเอง การก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการกระทำผิดเพื่อให้ผู้อื่นเดือดร้อน เช่นอะไร การแฮ็กรหัส เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราแล้วนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปเผยแพร่ หรือ แฮ็กรหัสบัตร ATM บัญชีธนาคาร เป็นต้นนะคะ การกระทำผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ ทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ โดยเช่น เราเล่น Facebook อยู่ดีๆนี่แหละ พอเห็นข่าวข่าวหนึ่งมาน่าสนใจมากเลย แต่ข่าวนั้นเป็นข่าวปลอมเด็กๆ แต่เด็กๆไม่รู้หรอกว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเด็กๆไม่ได้ตรวจสอบก่อนใช่ไหมลูก พออ่านปุ๊บแล้วเชื่อเลย เราก็แชร์ข่าวนั้นให้ทุกคนได้เห็นกัน แต่ข่าวนั้นเป็นข่าวปลอม คนที่มาดูต่อจากเราก็เข้าใจผิด ฉะนั้น เวลาเราจะแชร์อะไรหรือเราจะโพสต์อะไร ตรวจสอบก่อนนะคะว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมก่อนจะโพสต์ทุกครั้งนะคะ ผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตจะต้องได้รับโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือที่เราเรียกกันว่าพรบคอมพิวเตอร์นั่นเองให้เครื่องหมายตกใจอีกเครื่องหมายหนึ่งเลยจำไว้นะคะ ตัวอย่างการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ แจนแอบเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของแต้วซึ่งมีจุดประสงค์คืออะไรคือการจะไปคัดลอกการลอกการบ้านเพื่อนนั่นแหละโดยที่แต้วไม่ได้อนุญาตให้แจนมาใช้งานเลยอันนี้ก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ 2การกระทำ ของแจงครั้งนี้ทำให้คุณครูสงสัยว่าแจนกับแต้วลอกการบ้านกัน สองคนนี้ได้ลอกการบ้านกันไหมคะ ลอกการบ้านกันนะคะ3คุณครูจึงสั่งลงโทษให้ทั้งสองทำการบ้านเพิ่มอีก3ข้อ อันนี้อาจจะเป็นความผิดที่ไม่ได้รุนแรงมากไม่ต้องถึงขั้นบังคับใช้กฎหมายแต่ว่าเราก็โดนคุณครูลงโทษใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นการทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นั่นเอง แจงทำผิดอะไรบ้างแจงเนี่ยทำผิดใช่ไหมลูกทำผิดอะไรบ้าง 1. เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตถ้าเกิดความเสียหายมากกว่านี้ถ้าไม่ได้อยู่โรงเรียนต้องได้รับโทษอย่างไรจำคุกไม่เกิน6เดือนค่ะปรับไม่เกิน 10,000 บาทเยอะมากเลยนะ หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. เข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้คือเข้าคอมพิวเตอร์เขานะกับข้อมูลต่างกันนะคะอันนี้คอมพิวเตอร์เขาแค่เข้าคอมพิวเตอร์ของเขาก็ผิดแล้วทีนี้พอเข้าคอมพิวเตอร์ได้แล้วไปเข้าข้อมูลเขาไปลอกข้อมูลเขาใช่ไหม จำคุกไม่เกิน2ปีค่ะ โทษหนักกว่ากันนะคะปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับฉะนั้นแจนถ้าเกิดการกระทำความผิดที่เกิดความเสียหายมากกว่านี้โดน2กระทงเลยนะคะ เรามาดูวิธีการป้องกัน ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้คนที่ไม่ไว้ใจรู้จักนะลูกไม่หลงเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยง่ายเราต้องตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริงไหมหรือเป็นข้อมูลเท็จก่อนจะแชร์หรือก่อนจะโพสต์หรือก่อนจะทำอะไรก็ช่างนะคะ 3. ไม่เข้าเว็บไซต์ที่เผยแพร่เนื้อหาผิดกฎหมาย นั่นก็คืออะไรพวกเว็บ18บวก แจ้งคุณครูหากพบเห็นว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่เหมาะสม ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสนะคะ ตั้งรหัสผ่านเข้าสู่ระบบทุกครั้ง ไม่ไปพบบุคคลที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตเพียงลำพัง หรือถ้าให้ดีก็คือไม่ไปพบเลย ศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะคะ ศึกษากฎหมายเกี่ยวกับอะไรลูก เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ต่อมาค่ะดูซิการกำหนดรหัสผ่านต้องทำยังไงบ้าง การกำหนดรหัสผ่านที่ดี คือต้องมีความยาวอย่างน้อย 8 ตัวอักษรด้วยกัน ประกอบด้วยตัวอักษรทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษอาจจะเป็น อย่างนี้รูปยิ้ม underscore ขีดเส้นใต้ จุด ก็ว่าไปนะคะ ตั้งรหัสผ่านให้จดจำได้ง่าย แต่คาดเดายาก จดจำได้ง่ายคืออะไร จดจำได้ง่ายคือ ตัวเองจำได้ ไม่ใช่ว่าตั้งแบบยากมากตัวเองจำไม่ได้เลย คาดเดายากคืออะไร คือ คนอื่น ไม่รู้ หรือเดาไม่ได้ ที่สำคัญ ตั้งรหัสผ่านแล้ว อย่าลืมจำให้ได้ด้วยนะคะเด็กๆ จำไม่ได้ได้ตั้งรหัสผ่านใหม่นะ ยุ่งยากไปอีกนะคะ ขออนุญาตลบก่อน ลบมาก มาดูค่ะ สิ่งที่ไม่ควรนำมาใช้เป็นรหัสผ่าน ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ ชื่อเล่น วันเกิด ทุกคนรู้ค่ะ เพื่อนรู้ใช่ไหมเราเกิดวันไหน เพื่อนก็อาจจะเข้าของเราได้ ชื่อบุคคลหรือสิ่งของ ชื่อบุคคลหรือสิ่งของใกล้ชิด เช่น ชื่อคุณพ่อ ชื่อแม่ ชื่อน้อง ชื่อพี่ คำที่อยู่ในพจนานุกรม เช่น กบ ไก่ กา ง่ายๆอย่างนี้ไม่เอานะคะ รูปแบบตัวอักษรหรือตัวเลขที่นิยมใช้ นิยมมากเลย 1 2 3 4 5 1 1 1 1 1 เนี่ย 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใครใช้แบบนี้บ้าง เชื่อมั่นว่าสักรหัสหนึ่งที่เราเคยตั้ง อาจจะเป็นตอนเด็กๆ หรืออาจจะเป็นตอนนี้ต้องมีแบบนี้ ไม่เอานะคะ ใครๆก็ทำได้นะ ใครๆก็จำได้ ใครๆก็เดาได้นะคะ การกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานค่ะ การกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานเป็นการกำหนดว่ามีใครสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ เช่น การทำ Google Drive การทำ Google Drive Google Drive คือพื้นที่การจัดเก็บส่วนตัวของเราใช่ไหมคะ ของอีเมลเราถ้าเราใช้ Gmail ใช่ไหม Gmail เราจะสามารถใช้ Google Drive ได้ 15 จิก 15 จิก เราสามารถเก็บอะไรก็ได้ข้อมูลส่วนตัวหรืออะไรก็ได้ ทีนี้เราจะแชร์ให้เพื่อน เราจะแชร์ให้เพื่อนแค่ 5 คน เรากดคัดลอกลิงก์ เรากดคำว่าสาธารณะ พอถ้าเรากดคำว่าสาธารณะปุ๊บ ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าได้ ไม่ใช่แค่เพื่อน 5 คน ทุกคนสามารถเข้าได้ แต่ถ้าเรากำหนดชื่อเพื่อน กำหนดชื่อเพื่อนเลย ชื่อเพื่อนแค่ 5 คน ขีดมามีใครบ้าง 1 2 3 4 5 อาจจะเป็นบุ๊ก เบล บี บาส แล้วเราก็ใส่อีเมลของบุ๊กเบลบีบาสเนี่ยแหละ ลงไป 5 คนนี้สามารถเข้าดูได้ แต่ถ้าไม่ใช่ 5 คนนี้ดูได้ไหมคะ ดูไม่ได้ ฉะนั้นเราจะแชร์ข้อมูลอะไรไปให้เพื่อนกำหนดสิทธิ์ทุกครั้งนะคะ ห้ามกดสาธารณะเลยนะ ถ้าเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะเด็กๆ ขอลบก่อน ลบอีกแล้ว คุณครูชอบเขียนเยอะมาก อย่างนี้เด็กๆ การแชร์ให้ผู้อื่น มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเน้นให้ แชร์ให้ผู้อื่นนะคะ เวลาแชร์เรามากดตรงนี้นะเด็กๆ เสร็จแล้วตรงนี้ให้ป้อนชื่อ Gmail ของเพื่อน เข้าไป ไม่ต้องกดคำว่าสาธารณะนะคะ ถ้าเป็นข้อมูลสำคัญของเรานะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ค่ะ ง่ายๆ Mind Map อีกแล้ว Mind Map ตลอดเลย ให้ทำ Mind Map ความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เขียนมาค่ะ อันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง เขียนมามีอะไรบ้าง เสร็จแล้วการป้องกันอันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง อยู่ในสไลด์มีนะคะ ถ้าจำไม่ได้กดดูคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งแล้วก็จด หรือจดไม่ทัน pause ไว้แล้วก็จดนะคะ มีอะไรบ้างเขียนมาเขียนมานะลูกนะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วทำใส่สมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เช็คครูเช็คงานเรื่อยๆนะ ที่เงียบๆไปเช็คงานเรื่อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเช็คงานแล้วก็ถ่ายลงกลุ่มนะว่าใครส่งใครไม่ส่งบ้างนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ